ชีวิตสาวพิมพ์กว่าจะยิ้มได้เหมือนวันนี้ ผ่านมาลำบากเหลือดี กว่าจะมีชีวิตสดใส กระเสือกกระสน ดิ้นรนจากป่านาไร
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงจอดจอดจากสาวพิมพ์คนอำเภอบ้านดุง มาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องปวดหัวอีกตามเคยเนาะค่ะเนาะมาค่ะมาสาวพิมพ์ Fish and chip please สาวพิมพ์สิพามาเบิงหยัง
งามนะต้นกระบอง
สิพามาเบิงอีหยังพี่น้องพี่น้องพามาเที่ยวเนาะค่ะเนาะพามาเที่ยวเที่ยวอีกตามเคยแต่ว่าสาวพิมพ์บ่รู้เด้อว่าสิได้โหลดลงมื้อใดเนาะค่ะเนาะละก็ตามตามเวลาเวลาเนาะค่ะผู้ผู้เขาเจ้าตัดต่อคลิปให้เนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งสาวพิมพ์สิให้เบิ่งแต่ละประลองเพชรกาเบิ่งค่ะเห็นบ่พี่น้องโอ้ยเบิ่งอย่างสวยเลยมึงมึงมึงอันสาวพิมพ์อยากได้ไปปลูกเรือนโอ้ยขนาดพอขนาดบ้านเพิ่นพี่น้องแม่นะโอ้ยสวยหนึ่งโอ้โอ้โอ้อันสาวพิมพ์อ่อนซ้อนงามเนาะพี่น้องเนาะงามบ่กำลังออกดอกมันกำลังออกดอกแต่ว่าเบิ่งต้นนั่นค่ะต้นใหญ่ๆเห็นไหมคะดอกยางสวยเลยพี่น้องเอ้ยดอกนี่โอ้ยสาวพิมพ์ก็อืมอืมอืมเห็นแล้วก็อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยเป็นไงงามเนาะค่ะเนาะนี่นะกระถางนี่สาวพิมพ์อยากโจมมือไปเฮือนมึงเด้โอ้ยอันซ่อนหลาย <laughs> มึงดอกมันพี่น้องเฮ้ยแม่นนั่นต้นเอียงล่ะคะนี่โอ้ยสาวพิมพ์มักสาวพิมพ์อยากได้จักกิ่งเด้ไปปักเนาะพี่น้องเนาะไปไปซ้ำไว้เนาะพี่น้องโอ้ยอันซ่อนอันซ่อนอันซ่อนอย่างสวยเด้อค่ะบ้านเมืองเขาเจ้าโบสถ์เก่าแก่ค่ะพี่น้องค่ะเป็นโบสถ์เก่าแก่เห็นบ่คะ จ้ะ อยู่ในตู้กระจกค่ะพี่น้องอยู่ในตู้กระจก อันนี้เป็นปราสาทเก่าด้วยค่ะ ปราสาท <laughs> ปราสาทเก่าค่ะ Castle เออวังวังเก่า ก็ตั้งแต่ก่อนเขาเจ้าเอ่อ ตั้งแต่ว่าอั่น ข้างเทิงมันน่ะยุบลงไปเบิดแล้วค่ะคันไปทางทางหลังทางพู้นสิเห็นคักค่ะ มันเข้าบ่ได้เนาะค่ะเนาะสาวสาวพิมพ์พาเข้าไปเบิ่งทางในบ่ได้เขาเจ้าปิดค่ะ นะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ปราสาทเก่าวังเก่าวังวังของ พวก โลดพวกนั่นนายใหญ่เขาอยู่ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะเฮ้ยไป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 เฮาไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อเนาะค่ะสิพาไปเอ่อ เอนั่นไปเบิ่ง museum เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นโบสถ์แต่แต่ แต่ละปราสาทนี่เขาเขาเจ้าสิมีโบสถ์ สถานที่นี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยไปก่อนแล้วข้อยลืมโอ้ยเนาะ ข้อยบอกข้อยบอกให้เลาไปเบิ่งโอ้บ่มี <laughs> แล่นไปคือคือแล้วสิไปเบิ่งว่า อันจักปีแล้ว อายุจักปี ไม่รู้โอ้ไม่รู้ว่าซั่นแล้วว่า <laughs> ผัวข้อยก็ได้อยากให้พวกเจ้ารู้ว่ามันจักปีแล้ว บ่รู้ว่าซั่นบ่มี โบสถ์ สวยๆค่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อ Barney Castle นะคะ Barney Castle เมือง Barney Castle จ้า นั่นแหละค่ะ ไปต่อเนาะค่ะ ไปพิพิธภัณฑ์ แต่ว่าเข้าไปบ่ได้เนาะค่ะ พิพิธภัณฑ์ก็ได้ มันค่ำแล้วบ่แม่นหยังดอกค่ะ พาแต่ไปหลอลองอยู่ทางอื่น ก็เลยสิเข้าพิพิธภัณฑ์บ่ได้แต่ว่าข้างนอกสวยเด้อค่ะเด้อพิพิธภัณฑ์ข้างนอกสวยๆค่ะพี่น้องเอ้ย ซื้อเด้อซื้อเด้อผู้ใดอยากถูกเลขนี่ค่ะ เห็นบ่คะเห็นบ่เห็นบ่ งามขนาด ซื้อเด้อพี่น้องซื้อเด้อ The Bow Museum พิพิธภัณฑ์โบพิพิธภัณฑ์ซื้อ สาวพิมพ์ให้เบิ่งแต่ข้างนอกเด้อค่ะเด้อ เอ่อ เข้าไปข้างในบ่ได้เขาเขาเขาเจ้าปิดแล้วนะคะเนาะ ถ้า คนบ่มีบ่มีคนนะคะเนาะ สาวพิมพ์เอ่อขับรถผ่านก็เลยพามาเบิ่งค่ะ งามบ่งามบ่พิพิธภัณฑ์ในข้างในน่ะค่ะข้างในสิมีเอ่อ หงส์แก้วนะคะเนาะ เป็นหงส์แก้วแต่ว่าสิ เอ่อ เพิ่นสิเอาไว้แหมคือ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 เป็นเวลาไขลานเนาะพี่น้องเนาะแบบว่า ทุกๆเวลาเข้ามา ถึงเวลามาเอ่อ เอ่อมันสิเป็นแบบเอ่อ ปีกหงส์เปิดออกเนาะค่ะสวยเป็นแต่ว่าเป็นหงส์แก้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็น สวนนะคะ สวนสวยๆค่ะ งามทางในงามค่ะ แต่ว่าสาวพิมพ์พาเข้าไปบ่ได้ เอ่อเพิ่นปิดนะคะเนาะปิดแล้ววันวันอาทิตย์ค่ะ เอ่อ สาวพิมพ์ขับรถผ่านเห็นก็เลย พาลงมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะมาโชว์พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีอิหยังหลายจ้า <laughs> เดี๋ยวอั่น สาวพิมพ์ขับรถกลับเมือบ้านมีหม้องใดงามๆสวยๆสาวพิมพ์ก็สิ สิจอดรถพาลงเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่บ่มี ให้เห็นหลายเนาะค่ะเนาะตรงนี้ก็นอกจากสิเข้าทางในแต่ว่าสาวพิมพ์เข้าไปบ่พาพาเข้าไปบ่ได้จ้ะ นั่นล่ะค่ะ กลับเมือเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอั่นหม้องใดงามๆเห็นหม้องใดงามๆสาวพิมพ์ก็สิพาเบิ่งอยู่เด้อค่ะเด้อ พี่น้องนี่ก็โบสถ์เก่าอีกหลังหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ชื่อ Eccles Eccles Abbey อิหยังก็ประมาณนั้นล่ะ Eccleston Abbey เป็นโบสถ์เก่าเนาะค่ะแต่ว่าสาวพิมพ์บ่รู้นะคะ ว่า จักพันปีแล้วค่ะ งามสวย แถวนี้สิมีตั้งแต่ของเก่าๆงามๆสวยๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเข้าไปบ่ เข้าไปบ่ถึงค่ะมื้อนี้ งามบ่พี่น้องงามบ่เบิ่งอัน น้ำ ห้วย อย่างสวยนะลำธาร สะ ห้าร้อยเมตรจ้ะ จากหม้องสาวพิมพ์ย่างลงไป โอ้จากสาวพิมพ์ยืนอยู่นี่แล้วคันสิย่างลงไปลำธารนั่นเนาะแต่ว่าไอ้ โบสถ์มันสิอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ พระ พระเขาเจ้าสิอยู่นั่น ตั้งแต่สมัยตะกี้เนาะค่ะเนาะนี่หม้อง หม้องพระเขาเจ้าอยู่จ้ะ โอ้ยเบิ่งดูอย่างสวยเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถึงจะเก่า ถึงจะเป็นซากปรักหักพัง แต่ก็ยังดูมีความสวยฝนกำลังตกพี่น้องฝนกำลังตก เบิ่งแกะแกะ ฝูงแกะเนี่ยอู้ขาวอากลากอยู่เนาะพี่น้องเนาะพูนผัวคอยจอดถ่าอยู่พุ่นคอยเห็นคอยเลยบอกผัวคอยเบรก เบรกจนคิ้วพี่น้องเอ้ย <laughs> จอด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 สนอกว่าไปไปไปเมียฝนกำลังสิตกเนาะพี่น้องเนาะ งัวนมพี่น้องงัวนมโอ้ยรถกำลังมาเขาก็ทายไปเถอะที <laughs> งัวนมจ้ะ จากฟาร์มผู้ใดดอกพี่น้องเขาเห็นงัวพุ่นน่ะยืนซาบลาบอยู่ หนาวหนาวสิขอลิลิโตนมันมึงเนี่ย สงสัยงัวนมเนาะ คือจอยแท้ละฮะ โอ้ยปาปาปาเมื่อฝนตกฝนตก
นั่นเด้อล่ะค่ะพี่น้องจังใดก็สาวพิมพ์หวังว่าทุกคนสิ มีความสุขในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะคือสาวพิมพ์เนาะค่ะเนาะก่อนจากในมื้อนี้เด้อค่ะเด้อสาวพิมพ์ก็ ขอเด้อค่ะเด้อผู้ใดผ่านเข้าผ่านออกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ให้สาวพิมพ์นำแน่เด้อพี่น้องเบิ่งข้างทางเด้อค่ะสวยๆ ดอกเร มีแต่สวยๆเด้อข้างหนทางนี่พี่น้องเอ้ยผู้ใดมาเยี่ยมยามสาวพิมพ์ก็อย่าลืมจ้า ขอกำลังแรงใจเด้อค่ะพี่น้องสาวพิมพ์สิได้มี แรงใจ พาพี่น้องเลาะพาพี่น้องเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ในเมืองอังกฤษมีหลายหม่องสวยๆงามๆเลยค่ะเนาะบ่แน่เด้อค่ะอาทิตย์หน้าสาวพิมพ์สิพาไปไอ้หม่องแฮร์รี่พอตเตอร์เขาถ่ายเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆอีกเทื่อเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกๆคนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายเลย
ชีวิตสาวพิม กว่าจะยิ้ม ได้เหมือนวันนี้